เวียกงานมีตั้งแต่กูนี่ล่ะเฮ็ด นับตั้งแต่ล้างถ้วยล้างจานนี่ล่ะ ซักผ้าซักแพรคือกัน กวาดเฮือนกวาดซานหนึ่งล่ะ โอ้ย เบิ่งติล่ะ นี่ ซันไลต์ก็บ่มี โอ้ สิล้างแบบใดอะนี่ เอ้า ตามมีตามเกิดนี่ล่ะ อู้ เอ้า แม่นหยังล่ะเฒ่า
อะ ของขวัญคนขยัน
ว้าว
อุ้ย เฒ่า อุ้ย ข่อยมักหลายเฒ่าแบบนี้ รุ่นนี้ล่ะ ยี่ห้อนี้ล่ะ ข่อยมักหลาย เดี๋ยวข่อยเช็ดมือก่อน โอ้ย โอ้ ข่อยมักหลายเฒ่า ข่อยขอบใจหลายเด้อ ที่เห็นความขยันของข่อย โอ้ย เฒ่า รุ่นนี้ล่ะ ข่อยมัก ชื่นใจหลาย โอ้ย ชื่นใจคัก
ไอ้ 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 หยุดเบิ่งติล่ะ
เอ้า เอ้า
เอาไป ล้างให้เบิดเด้อ นี่ซันไลต์ ข่อยซื้อมาให้พร้อม
แล้วมึงสิใส่กล้องมาหาแม่งบ่ กูละหลงดีใจเบิด สกอตไบรท์